โรงพยาบาลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น คือโรงพยาบาลและชุมชนต้นแบบในการส่งเสริมวิชาชีพพยาบาลชุมชน โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการคัดเลือก ติดตามผลทางการศึกษา และสนับสนุนนักศึกษาที่จบมาแล้ว เข้าทำงานในวิชาชีพพยาบาลชุมชน ในท้องถิ่นของตนเองอย่างเข้มแข็ง โดยการเข้ามามีส่วนผลักดันร่วมกันของหลายภาคส่วนในท้องถิ่น ทั้งโรงพยาบาลชุมชน หรือโรงพยาบาลน้ำพอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันอุดมศึกษา บริษัทเอกชน และภาคประชาชน ซึ่งหัวใจสำคัญในการคัดเลือกนักเรียน เข้าศึกษาต่อในสาขาพยาบาลชุมชน เพื่อกลับมาทำงานรับใช้บ้านเกิด คือการคัดเลือกเด็กดีที่มีความเสียสละ และมีจิตสำนึกรักบ้านเกิด มากกว่าเด็กที่เรียนเก่งเพียงอย่างเดียว
นะกระบวนการคัดเลือกเนี่ย เรามีคำขวัญว่าเลือกคนดีมากกว่าเลือกคนเก่ง ครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการคัดเลือกจึงต้องมีความโปร่งใสไม่มีเส้นไม่มีสาย ครับ แล้วก็มีส่วนร่วม ครับ โดยการมีส่วนร่วมของชาวบ้านของท้องถิ่นแล้วก็ของโรงพยาบาล
บี เด็กสาวจากหมู่บ้านวังเกิ้ง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เป็นอีกคนที่ใกล้จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เธอมีความฝันอยากจะเรียนต่อสาขาพยาบาลชุมชน เพื่อที่จะกลับมาทำงานรับใช้บ้านเกิด ซึ่งนอกจากบีจะเป็นที่พึ่งของครอบครัวแล้ว เธอยังเป็นความหวังของคนในหมู่บ้านวังเกิ้งอีกด้วย ที่จะได้มีพยาบาลเป็นลูกหลานที่เติบโตมาจากหมู่บ้านตำบลของตัวเอง ภาพฝันของบีในวันที่จะได้สวมใส่ชุดพยาบาลชุมชนจะเป็นจริงได้นั้น บีก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกของทางชุมชน เพื่อเข้าศึกษาต่อในสาขาพยาบาลชุมชน พร้อมกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันกับเธออีกร่วม สี่สิบ คนจากหมู่บ้านตำบลต่างๆของอำเภอน้ำพอง ที่มีความฝันไม่ต่างกับบี โดยเริ่มต้นจากการฝึกปฏิบัติทำงานจิตอาสาที่โรงพยาบาลน้ำพอง
ตอนนี้ให้ไปมอบหมายนะให้ไปตึกผู้ป่วยในหนึ่งแล้วก็ตึกผู้ป่วยในสองห้องฉุกเฉินแล้วก็ที่ โอ พี ดี มาอันดับแรกนะที่มาเสร็จก็คือทำความรู้จักกับญาติคนไข้ก่อนนะคะว่าวันนี้จะทำอะไรมั่งเขาได้มาพัฒนาเรื่องจุดนี้เขาจะไปเรียนที่อื่นเขาก็สามารถที่จะเข้ากับคนอื่นได้ดีหรือว่าบำเพ็ญประโยชน์ในส่วนที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้มากขึ้น
อันดับแรกเลยก็คือเราจะมาดูความสะอาดของผู้ป่วยค่ะแล้วก็ พูดคุยกับญาติผู้ป่วยแล้วก็ผู้ป่วย บางครั้งผู้ป่วยบางคนเนี่ยเขาก็จะไม่มีญาติมาใช่ไหมคะ แล้วก็ ตรงนี้ที่เรามาคือเราก็อยากจะเป็นตัวแทนของญาติเขาอยากจะดูแลเขาเหมือนที่เขาได้เขาได้มีญาติดูแลอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมาตั้งแต่แต่เด็กแล้วพยาบาล แล้วก็ได้มีโอกาสมาโรงพยาบาล ได้เห็นผู้ป่วยแบบเขาทรมานอย่างนี้ เราก็อยากจะมาช่วยเหลือ แล้วถ้าเกิดเราได้เป็นพยาบาลในส่วนตรงนี้ เราก็อยากจะนำอาชีพที่เราได้ทำเนี่ยกลับไปดูแลชุมชน กลับไปดูแลพี่ๆน้องๆของเราที่ชุมชน
หลังจากบีและเพื่อนๆจากตำบลต่างๆได้ผ่านกระบวนการฝึกจิตอาสาในโรงพยาบาลน้ำพอง เป็นเวลาอย่างน้อยห้าวันวันละแปดชั่วโมงแล้วขั้นตอนต่อไปของบีและเพื่อนคนอื่นๆก็คือการขอรายชื่อสนับสนุนในการศึกษาต่อในสาขาพยาบาลชุมชนจากชาวบ้านภายในหมู่บ้านที่ตนเองอาศัยอยู่ เพื่อเป็นหลักฐานหรือคำยืนยันว่าเด็กแต่ละคนมีความเหมาะสมที่จะศึกษาต่อในสาขาพยาบาลชุมชน
ตัวนี้ก็เป็นตัวสกรีนเป็นตัวคัดกรองระดับหนึ่ง ถ้า เราเชื่อว่าห้าสิบรายชื่อนี่ถ้าเด็กเป็นเด็กดีเนี่ย ไม่น่าจะยาก นะครับก็จะเป็นกระบวนการกลั่นกรองส่วนหนึ่ง นอกเหนือจากที่เอาตัวแทนชาวบ้านมาหรือเอาชาวบ้านมามาร่วม สังเกตการณ์ในการคัดเลือก
ขอลายเซ็นจะเอาไปสมัครเป็นพยาบาล ว่าเฮานี่เหมาะสมที่จะเป็นพยาบาลชุมชนบ่
โชคดีนะลูกเด้อสมความตั้งใจเด้อลูก
อยากให้หลานได้เป็น เพราะว่ายามเจ็บไข้สิได้แล่นไปหา ง่ายๆ ไปบ้านที่มีผู้รู้จัก เขาไม่พ่อเจเขาเป็นเด็กดีเขาเป็นคนจน ไปเรียนดีทำดีกลับมาบ้านก็มาซอยงานบ้านพ่อแม่
ก็หวังแต่ว่า ตั้งใจให้ให้ตั้งใจให้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดีมากเรียบร้อยค่ะเป็นคนจะไปขันอาสาจะไปเป็นพยาบาลนะคะ
เมื่อผ่านขั้นตอนการฝึกปฏิบัติทำงานจิตอาสาภายในโรงพยาบาลน้ำพองแล้วเป็นเสมือนการทดสอบถึงจิตใจของผู้ที่พร้อมจะทำงานในวิชาชีพพยาบาลชุมชนรวมถึงผ่านกระบวนการขอรายชื่อสนับสนุนจากชาวบ้านภายในหมู่บ้านตำบลที่เด็กแต่ละคนอาศัยอยู่เพื่อเป็นการยืนยันหรือสร้างการมีส่วนร่วมของชาวบ้านต่อการคัดเลือกเด็ก สองกระบวนการนี้เป็นกระบวนการสำคัญในการสร้างเด็กให้มีจิตใจเสียสละ และสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนของการสอบสัมภาษณ์ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการคัดเลือกโดยคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์นี้มาจากภาคส่วนต่างๆภายในชุมชน ทั้งสถาบันทางการศึกษาหน่วยงานทางด้านสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบริษัทเอกชนและภาคประชาชนซึ่งมีหลักเกณฑ์การคัดเลือกคือเรื่องของความดีเป็นหลักและหลักเกณฑ์ทางด้านการศึกษาที่มาจากเกรดเฉลี่ยของเด็กเป็นองค์ประกอบ
ในวันนี้เนี่ยก็จะมีกรรมการจากหลายๆภาคส่วนที่มีความเข้าใจ ว่า เราเราจะเลือกเด็กดีไปงั้นก็มาจาก ผู้นำชุมชนคุณครูโรงเรียนและจาก วิทยาลัย พยาบาล
อ่า
นะที่ที่อาจารย์มามามาร่วมคัดเลือกด้วยนอกจากนี้อย่างที่ได้เล่าไปแล้วจึงต้องมีกระบวนการไม่ว่าจะเป็นแมวมองกระบวนการล่ารายชื่อกระบวนการจิตอาสา
ครับ อ่าครับ ครับ
นะซึ่งเป็นกระบวนการเสริมที่พอจะบอกเราได้ส่วนหนึ่งว่าเด็กคนไหนดีหรือไม่ดีอย่างไร
ครับ
ครับ
ดิฉันชื่อนางสาวนงนุช อัญชรสชื่อเล่นชื่อบีค่ะ มาจากโรงเรียนนครศึกษา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
พยาบาลในอุดมคติ
ช่วยเหลือทางใจจาก พยาบาล
แล้วก็ต้องมีความมัธยัสถ์ด้วยค่ะ
คือคาดหวังไว้มากค่ะ ก็คือเรารักอาชีพนี้อันดับแรก เราชอบอาชีพนี้อันดับที่สอง แล้วตอนนี้เราเต็มใจที่จะทำงานส่วนนี้ไม่ว่าตรงนี้จะยากหรือง่ายค่ะ
อยากให้ ลูกหลานที่ได้เป็นพยาบาลชุมชนเข้ามาช่วยเหลือคนในชุมชนของเรา มีสิ่งดีๆก็มาพัฒนาในชุมชนของเราให้ดีขึ้น ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ให้สวยงามขึ้น คาดหวังว่าอยากได้ตรงนี้ อยากได้คนในชุมชนเป็นคนมาพัฒนาชุมชนของเรา
ผมคาดหวังของผม อยากจะ ให้เขาได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง ผมคิดว่า ในอนาคตในอนาคตข้างหน้าคงเขาก็คงจะเป็น ทรัพยากรที่ดีครับ
เด็กที่ผ่านการคัดเลือกตามกติกาของเรานะครับเราได้เด็ก ห้าคนแรกที่จะเรียนวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ตามลำดับดังนี้นะครับ
ครับ
งั้นวันนี้เราก็ได้เด็กมาห้าคน จาก รู้สึกจะหลายหลายตำบลอยู่หลายหมู่บ้าน
ครับ
นะส่วนในเรื่องว่าเออเด็กดีไหมเนี่ยเรา อาจจะตอบได้ ค่อนข้างมั่นใจว่า เด็กทั้งห้าคนเนี่ย น่าจะน่าจะไม่ทำให้เราผิดหวัง
จากผลการตัดสินที่มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้รวมถึงการดึงภาคส่วนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการคัดเลือกเด็กนักเรียน ไม่ว่าบีหรือเพื่อนคนอื่นๆอีกร่วมสี่สิบคน จะได้รับการคัดเลือกหรือไม่ต่างก็เป็นผลดีทั้งกับตัวเด็กเองและชุมชนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเด็กๆที่เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกของทางชุมชนในปีนี้ถึงแม้จะไม่ได้รับทุนการศึกษาจากช่องทางนี้เขาก็ยังมีช่องทางจากสถาบันการศึกษาอื่นๆที่พอจะรองรับได้อีกและชุมชนเองอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าอย่างน้อยก็จะมีลูกหลานที่จะศึกษาจบมาเป็นพยาบาลชุมชนเข้ามาดูแลรักษาและส่งเสริมสุขภาพอนามัยของคนในท้องถิ่นอย่างน้อยก็เพิ่มขึ้นมาอีก สี่ถึงห้า คนแล้วล่ะครับ ถ้าหากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นคือต้นแบบการสร้างกระบวนการคัดเลือกเด็กๆที่สนใจเข้าสู่การศึกษาในสาขาพยาบาลชุมชนแล้ว ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ที่นี่ก็คือภาคต่อของเหล่าพยาบาลชุมชนที่พวกเขาและเธอได้ผ่านกระบวนการคัดเลือกและศึกษาต่อในสาขาพยาบาลชุมชนกระทั่งจบมาแล้วได้กลับมาทำงานที่บ้านเกิดของตนเองเห็นผลทางด้านการรักษาและส่งเสริมงานสาธารณสุขชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมอยู่ในปัจจุบัน
พยาบาลชุมชนเขาต้องอยู่ในชุมชน แล้วก็ดูแลทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมง ดูแลทั้งวิถีชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็ดูแลว่า เราไม่ได้ดูแลคนไข้รายคนเหมือนกับพยาบาลในในในโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาดูแลรายคนใช่ไหมดูแลแต่ของเราเนี่ยดูแลคนไข้เนี่ยทั้งรายครอบครัว อ่าแล้วก็รายชุมชนด้วยรายชุมชนหมายถึงว่ามันต้องดูภาพรวมทั้งหมดว่าอะไรอะไรที่มันจะเป็นปัจจัยให้กับ ปัญหาสุขภาพกับ คนทั้งตำบล